เพื่อนๆ เจ๋งวะ
กูดูคลิปแล้ว มันก็ดีนะ แต่มันเหมือนใครๆ เขาก็ทำกันว่ะ
อืม ขอบใจ
เป็นไรลูก เสียงดังเป็นอะไรลูก
มีอะไรพ่อ ผมตั้งใจทำคลิปมากเลยพ่อ แต่เพื่อนบอกว่ามันไม่น่าสนใจอ่ะ จะให้ผมทำไงดีอะครับ
แล้วทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอยู่อะลูก เห็นว่าช่วงนี้ดูเครียดๆ มิน่าล่ะว่าทำไมไม่ออกไปไหนเลย
ผมทำคลิปเมืองยองน่าอยู่ครับพ่อ
งั้นทำไมมันดูไม่มีความสุขเลยล่ะลูก ระยองบ้านเราเนี่ย ก็มีทะเล น้ำตก ภูเขา สวนผลไม้ ระยองบ้านเราเนี่ยนะ มันมีเสน่ห์อยู่แล้ว มันมีเสน่ห์ของมัน ลองถ่ายทอดชีวิตของชาวระยองให้เขาดู
จริงดิพ่อ ผมลืมไปเลยว่าชีวิตประจำวันของเราอ่ะ มันคือเสน่ห์ของระยอง พรุ่งนี้ผมไปกับพ่อด้วยนะครับ
ยามเช้าตื่นมารับแสงใหม่ กาแฟร้อนกับลมพัดใบไม้ เสียงนกเรียกเบาๆ ในสวนไกล ชีวิตโลคอนในระยอง เดินตลาดเช้า ฟังเสียงเพลงล่อง กินผลไม้หวาน ทะเลก็มอง สุขอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเร่งรีบจอง เข้าสวนมังคุดลองกองร่วงหล่น มือเปื้อนดินแต่ใจสุขล้น ขับรถไปไกลไปให้ใจได้ยน ลมทะเลพัดมาเบาๆ แสงแดดลูบไล้ คลื่นกระซิบเล่า เสียงหัวเราะครอบครัวในเงา ชีวิตโลครในระยอง เดินตลาดเช้า ฟังเสียงเพลงล่อง กินผลไม้หวาน ทะเลก็มอง สุขอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องเร่งรีบจอง
ฮัลโหลเพื่อน
เฮ้ยเดอ คลิปอย่างเจ๋งเลยว่ะ ถ่ายที่ไหนวะ พาทัวร์หน่อยดิ
ได้ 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 จริงๆ แล้ว ชีวิตของชาวระยองในแต่ละวัน มันมีเสน่ห์อยู่แล้ว เราได้อยู่กับสิ่งดีๆ มาโดยตลอด แต่เรากลับลืมมอง ผมอยากให้ทุกคนกลับมามองสิ่งรอบตัว แล้วคุณจะหลงรักชีวิตในแต่ละวันของเรา เมืองยอง น่าอยู่
พระอาทิตย์ลับฟ้า สีทองสะท้อนชีวิตเรียบง่ายในที่อุ่นอ้อม ระยองในใจ ไม่เคยลืมย้อน